ใกล้ถึงแล้วครับหมอปาน แต่ว่าหมอปานพักสายตาให้หน่อยดีครับ
อ๋อหมอยังไม่ง่วงค่ะ
พี่บึก ไม่นะพี่บึก
อะไรคะคุณเข้ม
คือพี่บึก
เออ
พี่บึกพี่บึกดับครับครับพี่บึก
โอ๊ย
เอ้ย พี่บึก ทำไมทำกันอย่างนี้แล้ว ติดให้น้องหน่อยนะ พี่เบิก พี่เบิกอย่าดื้อ อ๋อ สงสัย ดับชัวร์ครับ โอ้ย พี่บึกนะพี่บึกนะ หน้าไหมเนี่ย
เออ พี่บึกไหนล่ะคะ
อ๋อ ก็รถของผมไหมครับผมเรียกเขาว่าพี่บึกครับ รักเหมือนพี่ชายแท้ๆเลยนะครับ
คุณเข้มมีลุงกับป้าเป็นปลาทองแล้วยังมีพี่ชายเป็นรถกระบะอีกเหรอคะ ญาติเยอะจังเลยนะคะ
เวลารวมญาติกันทีนะครับเต็มบ้านเลยครับ <laughs> พี่บึกแบตเสื่อมครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่บึกเขาเคยไปดับอยู่ที่หน้าบ้านหมอป่านที่กรุงเทพอยู่ทีนึงนะครับ ผมกะว่าจะกลับมาเปลี่ยนแบตให้แต่เขาคงรอไม่ไหวอะครับ
อืม งั้นเดี๋ยวเราเดินไปหาบ้านคนดีไหมคะเผื่อให้เขามาช่วยเรา
ห่างจากนี่ประมาณ10 โลครับผมขับผ่านแถวนี้บ่อยพอจำได้แต่ผมว่าหมอป่านรอในรถดีกว่าครับ พี่บึกนะพี่บึก
เรื่องมันนานแล้วยังจำ ยังได้ยินทุกคำเคยว่า ยังคงมองเห็น ชัดเจนเหมือนเมื่อวาน ความหลังมันยังอุ่นๆอยู่เลย แต่สบตาเธอแล้วก็เซอ เธอทำเหมือนคนแปลกหน้าชาเฉย อีกคนหนึ่งจำอีกคนหนึ่งทำเหมือนไม่เคย เจ็บจี๊ดจี๊ดเลยที่หัวใจ จะไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอน่ะถูกคิดถึ เธอไม่เคยซึ้งว่าใครคนหนึ่งหายไป คนที่ไม่เคยลืมเธอ จะลืมได้ยังไง ได้แต่น้อยใจ ที่คิดถึงคนที่ไม่คิดถึง ก็ยังไม่รู้เมื่อไร จะจดจำกันได้ว่าเคยซึ้ง เมื่อไรคำว่ารัก เล็กๆคำหนึ่ง จะเดินทางไปถึงใจเธอ
ผมว่าดึกป่านนี้ชาวบ้านนอนกันหมดแล้วครับ
ฉันทำไงดีล่ะคะ แบตมือถือก็หมด จะโทรให้ใครมาช่วยก็ไม่ได้
จะไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอน่ะถูกคิดถึง เธอไม่เคยซึ้งว่าใครคนหนึ่งหายไป คนที่ไม่เคยลืมเธอ จะลืมได้ยังไง ได้แต่น้อยใจ
หมอครับ
เป็นต่อเลยค่ะ
นี่ท่านท่านนี่เดี๋ยวขอจุดไฟก่อนนะครับ โอเค ค่อย รื่นหน่อย <laughs> ท่านนี่แหละครับ ที่พักแรมของเราคืนนี้
หมอว่า เรากลับไปนอนที่รถดีกว่าไหมคะ
อันตรายครับตรงนั้นน่ะนอนตรงนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมมาสักนิดนึง นี่สักครู่นะครับ นี่ อุปกรณ์ครบครัน แค่นี้เราก็พร้อมนอนแล้วครับ หมอป่านนอนได้ไหมครับ
ไม่ได้ก็ต้องได้ค่ะ
ดีครับฉะนั้นหมอป่านนอนเล่นไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินหิวครับ
อ้าว แถวนี้มีร้านข้าวด้วยเหรอคะเราก็ไปขอความช่วยเหลือจากเขาสิคะ
ไม่มีร้านข้าวหรอกครับ มีแต่ฟาสต์ฟู้ดธรรมชาติ
ฟาสต์ฟู้ดธรรมชาติ คุณเข้มทำอะไรคะ แต่หนูเป็นพาหะของเชื้อโรคนะคะคุณเข้ม
แหมหนูนากับหนูบ้านเนี่ยมันต่างกันครับคนละสายพันธุ์กันหนูนาเนี่ยกินข้าวในท้องนาส่วนหนูบ้านเนี่ยกินของสกปรก คนไทยเนี่ยนะครับกินหนูนามาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว นี่ หอม อร่อยนะครับเห็นอย่างเงี้ยถ้าไปวางขายอยู่ข้างทางแถวสุพรรณนะครับตัวละหลายสิบบาทเลยนะครับ
อ๋อหมอจำได้ค่ะตอนที่หมอขับรถไปสุพรรณหมอเห็นเขาขายหนูนาริมข้างถนนเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ยังสงสัยนะคะว่าเขาไม่กลัวติดเชื้อโรคเหรอคะ
หนูนาเนี่ยนะครับถ้าย่างดีๆนะครับผมเอามากินเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับหมูกับเนื้อไก่เลยนะครับ ต้องลองดูนะครับ เกิดมาทั้งทีเนี่ยต้องลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง นี่ โอ้ยเหนียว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  ลองหลับตานะครับ แล้วเอาใส่ปาก คิดว่าเป็นสเต็กเนื้อโคขุน ครับ
หอมอะไรนี่คะ หอมมันไก่ย่างเลยอ่ะ
<laughs> <laughs> นั่นแน่เริ่มติดใจแล้วใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะทำเลยครับ อ๋อเผลอแป๊บเดียวกลายเป็นแฟนคลับหนูนาซะละ
ยังได้ยินทุกคำเคยว่า ยังคงมองเห็น ชัดเจนเหมือนเมื่อวาน ความหลังมันยังอุ่นๆอยู่เลย แต่สบตาเธอแล้วก็เซอ เธอทำเหมือนคนแปลกหน้าชาเฉย อีกคนหนึ่งจำอีกคนหนึ่งทำเหมือนไม่เคย เจ็บจี๊ดจี๊ดเลยที่หัวใจ จะไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอน่ะถูกคิดถึง เธอไม่เคยซึ้งว่าใครคนหนึ่งหายไป คนที่ไม่เคยลืมเธอ จะลืมได้ยังไง ได้แต่น้อยใจ ที่คิดถึงคนที่ไม่คิดถึง ก็ยังไม่รู้เมื่อไร จะจดจำกันได้ว่าเคยซึ้ง เมื่อไรคำว่ารัก เล็กๆคำหนึ่ง จะเดินทางไปถึงใจเธอ จะไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอน่ะถูกคิดถึง
มีรักก็ย่อมมีทุกข์
เธอไม่เคย
หมอได้เลือกแล้วค่ะ
ว่าใคร
หมอจะอยู่คนเดียวไปจนตาย
หายไป คนที่ไม่เคยลืมเธอ จะลืมได้ยังไง